ใครโดนฝ่ายมืดแทรกกันแน่คะ คนทักหรือคนโดน ถาม ฝ่ายมืดคืออะไรหรอ ตอบ คืออารมณ์เชิงลบทั้งหลายนั่นล่ะครับ ทั้งโลภ โกรธ หลง กลัว ของดำคูณไสย สิ่งที่พาให้หลง แล้วใครหลงล่ะ ใครเผชิญเข้าไปแบ่งแยก หรือเผชิญอยากจะเข้าไปเปลี่ยนมืดให้เป็นแสง จะอ้างเจตนาดีว่าใช้แสงแห่งรักเปลี่ยนนั้น นั่นล่ะที่หลงเอง เข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า เราเปลี่ยนสิ่งใดไม่ได้นอกจากเปลี่ยนจิตตนเองนะ ใช่ ฝ่ายมืดพญามารมีจริง เขาคือครูโพธิสัตว์ผู้ออกข้อสอบให้เราได้ยกระดับจิตขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วฝ่ายมืดจริงๆคือใคร เขาคือGoDเช่นกันกับเธอนั่นล่ะ เธอพยายามปฏิเสธฝ่ายมืดที่เป็นแขนขาตัวเอง เลยโดนมีดอิโต้มาตัดกระชากออก ใครเล่าเจ็บเอง กิเลสจึงเป็นโพธิ หากเราเข้าใจในหน้าที่ของการสอบ ก็เพื่อให้เรายกระดับจิต แต่สอบนั้นก็เหมือนยาพารา ยาพาราช่วยได้แค่ 20% แต่เราเชื่อว่าจะหายปวดหัวนั้นก็อีก 80% รูปนามประสานกันเชื่อ ใครล่ะเสกข้อสอบนั้น ยานั้นให้มีฤทธิ์ล่ะ คนทัก เธอโดนฝ่ายมืด แทรกดูสีหน้าหม่นหมอง ฉันจะช่วยแผ่แสงแห่งรัก ฉันจะช่วยเปลี่ยนให้ความมืดในใจเธอให้เป็นแสงนะ ต้องขอบคุณฉันที่ฉันทุ่มเทช่วยเหลือเธอ และรู้สึกเป็นบุญคุณสืบต่อเป็นกันสาวกต่อไป แถมคนที่ฟังก็เชื่อตามด้วย ใช่ใช่ใช่ เธอพูดอย่างกับมองเห็นศรัทธาคนที่เข้ามาทักทันที เพราะเราคิดว่าฉันตกเป็นเหยื่อจึงยิ่งทุกข์ ช่วงนี้ฉันมีแต่เรื่องให้ปวดหัวเข้ามา แบ สรุปทั้งคนที่ทัก คนที่โดนทัก ร่วมกันส่งกำลังให้เป็นฝ่ายมืด เสกทั้งภายในภายนอก ให้เขายิ่งมีกำลังเป็น 100% ไปเลย มองออกหรือยังกลไกแห่งการที่โดนแทรกน่ะ จิตคนทักเป็นเช่นไร มองคนอื่นเป็นเช่นนั้น จะเห็นจริงหรือไม่เห็นจริงนั้นไม่สำคัญ หากทักด้วยเจตนาดี แต่ผลร้ายนั่นคือการใช้ความกลัวนำทาง นั้นจึงผิดสัจจะแห่งรักนำทางนั่นเอง คนฟังก็ทุกข์อยู่แล้ว เจอทักเข้าไปยิ่งเชื่อก็ยิ่งร่วมกันเสกจดจ่อให้มีตัวมีตนเข้ามายิ่งทำยิ่งวกวนจิตลบก็ดึงดูดสิ่งลบๆเข้ามาคูณสอง ทุกสองวกวนไม่รู้จบไม่รู้สิ้น เพราะเขาไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุก็เพียงแก้ที่ปลายเหตุอยู่ร่ำไปมันจะจบได้อย่างไร เมื่อเขาติดกระดุมผิดเม็ดตั้งแต่เม็ดแรกแล้วแก้อย่างไรดีล่ะให้จบก็ต้องเปลี่ยนจิตของคนทักก่อนคือเปลี่ยนมุมมองที่ตนเคยเชื่อมาเอาน้ำเก่าทิ้งไปเติมน้ำใหม่ มุมมองใหม่ๆเข้าไปบ้าง อย่ายึดอัตตาตัวปลอมที่คอยกรอกหูว่า อย่าออกจากเซฟโซนแห่งความรู้เก่าของเธอนะเดี๋ยวจะเสียหน้าว่าเป็นถึงระดับคุรุผู้ชี้ทางให้ผู้อื่น บางคน สายเห็นแสงมักใช้การเห็นแสงนำปัญญาฉันขี้เกียจไม่ชอบอ่านความรู้คนอื่นหรอก ถ้าอยากรู้อะไรฉันดาวน์โหลดความรู้จากจักรวาลไปเลย แล้วที่โหลดมานั้นจริงหรือปลอมจริงของมิติไหนกันล่ะ ให้รู้ ที่ ยิ่งโหลดยิ่งรู้ยิ่งเห็นทำไมมันยิ่งทุกข์นะ ก็ให้รู้ได้เลยว่าที่โหลดมานั้นจากจิตอัตตาตัวปลอมของมิติ4หาใช่มิติ5บวกบวกบวกใดๆไม่ แล้วเจ้าอัตตาตัวปลอมนี่ล่ะจะเพียง บอกเธอว่าเธอ นั้นรู้หมดแล้วไม่ต้อง พัฒนาหรือต้องรู้อะไรอีกแค่น้ำนิ่งรอเน่าก็เท่านั้นเองแล้วจะวนรู้ข้อมูลเก่าๆเดิมๆรอจนถึงทางตันเมื่อไรเมื่อถอยอัตตาร้องขอหนทางเมื่อไรครูแท้แห่งจากมิติ5จึงจะปรากฏ การช่วยผู้คนโลกและเห็นผลได้จริงคือ ยกระดับจิตตนเองก่อนจิตเรา สวยโลกจักรวาลจะสวยตามมันจึงไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งใดๆคนใดภายนอกใดๆเลยว่าเขาคนนั้นจะโดนฝ่ายมืด แสงแทรกอย่างไรตัวเราเองนั่นล่ะเป็นอย่างไรนั้นสำคัญที่สุดแล้ว ยกจิตตนเองคนเดียว ผู้คนทั้ง 8,000 ล้านคน รวม 31 ภพจะยกระดับจิตเปลี่ยนมิติควอนตัมเปลี่ยนผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์สถานที่จะเปลี่ยนตามจิตของเราไปเอง และอย่าลืมว่าเรามีตัวมีตนอยู่หลายมิติมิติหนึ่งเราปั่นคลื่นบวกมิติหนึ่งเราปั่นคลื่นลบมิติหนึ่งเราปั่นคลื่นกลางมิติหนึ่งเราปั่นสารพัดคลื่น เมื่อเรายกระดับ คนอื่น ที่ยกจิตได้ เขาจะตามมาอยู่ในมิติของเราไปเอง ส่วนจิตเขาที่ยังไม่ยกระดับจิตของเขาจะถูกย้ายไปสู่มิติอื่น อย่างที่เขาไม่รู้ตัวเองเลย ย้ำคำเดิม เข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า เราเปลี่ยนสิ่งใดไม่ได้ นอกจากเปลี่ยนจิตตนเองนะ ให้มองโลกตามความเป็นจริง เราเปลี่ยนหมาข้างบ้านไม่ให้เห่าไม่ได้ ก็เปลี่ยนจิตตนเองให้ยอมรับเข้าใจในธรรมชาติของหมา ของฝ่ายมืด ของ ทุกอารมณ์จากใจตัวเอง ดีกว่าจะเข้าไปเปลี่ยนสิ่งนู้นสิ่งนี้ เปลี่ยนจากตนเอง มันง่ายกว่าไปเปลี่ยนคนอื่น สิ่งอื่นอยู่นะ เปลี่ยนจากจิตภายในตัวเอง ไม่ใช่ต้องเหนื่อยยาก พยายามทำนู่นทำนี่ให้เหนื่อยเอง แล้วบอกกับใครๆว่าฉันทุ่มเทช่วยผู้อื่นอยู่นะ ลึกๆก็อยากให้คนยกย่องสรรเสริญกับการทุ่มเทนั้นๆ สุดท้ายเราก็พยายามจะไปเปลี่ยนสิ่งภายนอก ทั้งสิ้น คาปูชิโน่ คิดซิคิดซิว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆไหม เพราะทุกสิ่งเกิดที่จิตตนเสกสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้น มโนมยรูปัง แปลว่าทุกสิ่งรูปนามทั้งจักรวาลล้วนเกิดแต่จิตตน เพราะเราเองนั่นแหละคือพระผู้สร้าง พระผู้เสก เราเองที่เสกผู้คนเรื่องราวในชีวิตรายวันของเราให้เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ในมิติควอนตัมของเราเอง สิ่งที่คนกลัวทั้งหลาย ผี คุณไสย ซาตาน แบ่งฝ่าย มืดแสง คนที่เราไปว่าเขาไม่ดีที่ต่างจากตน ทุกสิ่งที่เรา เห็นเราคิดล้วนเป็นกระจก สะท้อนการเป็นตัวเราเองทั้งสิ้น จิตเธอเป็นเช่นไรก็มองเป็นเช่นนั้น ทุกสิ่งเป็นกระจกหกด้าน เหรียญสองด้าน แต่นั่นก็คือเหรียญเดียวกัน ทั้งฝ่ายมืด ฝ่ายกลาง ฝ่ายแสง ทุกฝ่ายที่ดำรงอยู่นั้น คือความเป็นก๊อดร่วมกัน จะพยายามแผ่แสงแห่งรัก เพื่อเข้าไปเปลี่ยนมืดให้เป็นแสงนั้น เปลี่ยนจิตตนเองให้ยอมรับเข้าใจในความเป็นฝ่ายมืด ว่าทุกสิ่งล้วนมีประโยชน์ หลอมรวมไปกับทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายมืด ฝ่ายแสง ฝ่ายกลาง และเมื่อก๊อดก็คือฝ่ายมืดด้วย เธอพยายามเปลี่ยนฝ่ายมืดให้เป็นแสง นั้นแสดงว่าเธอกำลังจะเข้าไปเปลี่ยนความเป็นก๊อดพระเจ้าในตัวด้วยนะ ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ